แก้คาวจักหน่อยนะครับ ซอยจุ๊มื้อนี้ เป็นขาลายนะครับ ได้มาสองอันครับ ใหญ่ๆ งามๆ เลยครับนี่ ครับ โอ้ มื้อนี้นะครับ สิเป็นเมนูนะครับ นี่ครับ จุขาลายครับผม ได้มาสองอันครับ งามเลยครับ ใหม่ๆ ครับ สิเฮ็ดซอยจุเลยครับมื้อนี้ ครับ กับแจ่วเพี้ยนะครับ เฮ็ดแจ่วเพี้ยขมๆ นะครับ เพี้ยแท้ครับ หั่นลงเลยครับ นี่ครับ ขาลายครับ กินลวกจิ้มนำนะครับ แล้วก็จุนำครับ โอ้ สดๆ เลยพี่น้องครับ รอติดตามเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับบ่าวจักรตรี Channel ครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆ คือเก่าแล้วครับ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม มื้อนี้สิเป็นเมนูนะครับ ขาลายนะครับ ซอยจุขาลายครับผม กับแจ่วขี้เพี้ยครับผม ข้นๆ ครับ สูตรสดนะครับ นี่ครับ ผักกับผักแกล้มก็มีมะระครับ สะระแหน่ ผักชีป้อมครับผม ผักหอม ผักชี ผักคึก เต็มถาดคือเก่าแล้วครับ สูตรบ่าวจักรตรีผม ข้าวฮ้อนๆ ครับผม นึ่งใหม่ๆ ครับ ตอนบ่ายครับผม มาแซ่บๆ กับบ่าวจักรตรีเลยครับ นี่ครับ แจ่วข้น ยื้อ ชิมก่อน สุดเท่านั้นพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวจักหน่อยนะครับ ซอยจุ๊มื้อนี้ เป็นขาลายนะครับ ได้มาสองอันครับ ใหญ่ๆ งามๆ เลยครับนี่ ครับ โอ้ เอาอยู่หลังครัวก่อนเลยครับ มื้อครับ มาครับ บัดนี้แซ่บๆ บ่าวจักรตรีครับผม โอ้ ข้าวฮ้อนๆ ครับ โอ้ สุดเท่านั้นครับ ยังไงเลยครับ สูตรสด สูตรสด ขมอำลำ หมักแข้งนำครับ บ่ได้ออกไปท่งครับ ช่วงนี้มันแดดฮ้อนครับ เวลาทำคลิป ทำอยู่เฮือนเลยครับช่วงนี้ ออกไปกับฮ่มไม้ก็บ่ค่อยดีครับ ผักชีน้ำครับ จุดสดครับ หัวผ้า ใส่มะระนำจักหน่อย มาหน่อยหนึ่งครับ มะระ โอ้ แซ่บพี่น้อง ขาลายนี่มันจะพลอยดีนะครับ เราเอาไปลวกแล้วก็มาซอยจุ เจ้าก็กำลังสิคนขึ้น ข้าวคั่ว แซ่บเลยพี่น้อง ซอยยังไงเลยครับ ขมลำละ ผักชี ขมอำลำพี่น้อง พอดีนะครับ ถ้าเฮาเอาไปลวก ก็จะลวกโดนนะครับ ขาลาย ลวกแป๊บเดียวครับ สะดุ้งเอาเลย พอส่ำลานี่ครับ ลวกขาลายก็แซ่บเพื่อน ย้อนแสงหน่อยเด้อพี่น้อง หันเข้าในบ้านบ่ได้ครับ เฮียนฮก หันออกจั่งซี้เลยครับ เอาบรรยากาศนอกท่งมาให้พี่น้องเบิ่งนำครับ บ้านบ่าวจักรตรีอยู่นอกท่งนะครับ นี่หลังเดียว มาทีหลังเพิ่น โอ้ แซ่บพี่น้อง เบิ่ง สายเนื้อนะครับ กินยามใดก็แซ่บครับผม ว่าสิเป็นก้อย เป็นซอยจุ๊ เป็นพล่า เป็นหยังครับ แซ่บ มักไผมักมันนะครับ ก็ขออนุญาตแล้วครับ สำหรับคนที่บ่กินดิบนะครับ ขอโทษขออภัยนำนะครับ คนบ่กินดิบ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง พอดีครับ ถูกแจ่ว โอ้ เผ็ดครับ แจ่วขมๆ ครับพี่น้อง เราขออนุญาตหั่นจะเข้าแล้วครับ ไปมีดก่อน นี่ครับ ใหญ่เลยครับ นี่ไปนำ หั่นไปนำ โอ้ สดดีครับ ได้มากเลย มาสองอัน เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนพี่น้อง เอา มา บัดนี้ครับ เดี๋ยวบัดนี้มา โอ้ <laughs> เผ็ดคักครับบัดนี้ มาครับ แซ่บๆ ต่อเลยครับ หั่นเร็วๆ บัดนี้ โอ้ เผ็ดทั้งแซ่บครับ ทั้งฮ้อน เขาฮ้อน ที่แรกบ่ใส่บ่ขุ่นเลยครับ ข้าวคั่วอืดขึ้น ครับ ได้การเลยบัด หอมลำๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ อิ่มแล้วบัด โอ้ โอ้ แซ่บพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้เป็นเมนูนะครับ เป็นเนื้อขาลายนะครับ เนื้อขาลาย เอามาหั่นเฮ็ดแจ่วบีสดๆ ครับผม ขมๆ ครับผม หั่นจิ้มนะครับ จุเสือ จุบ่แม่นเสือนะครับ จุขาลายครับผมมื้อนี้ กับผักกับแกล้มเต็มถาดคือเก่าครับ บ่าวจักรตรีข้าวฮ้อนๆ ครับผม บ่ได้ดราม่านะครับ เอามาเฮ็ดมากินให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิแซ่บส่ำใดนะครับ จุขาลายนะครับ มีลวกจิ้มก็สิมี สิเป็นเมนูหน้าเลยครับ สำหรับอันเหลือนี่นะครับ ก็สิเป็นลวกจิ้มครับผม ได้มาสองอันครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรี ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อครับ สำหรับมีกิริยาท่าทางวาจาใดบ่สุภาพนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับบ่าวจักรตรีครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ